สวัสดีครับพี่น้องครับมาพบกับผมบ่าวป่าไม้เหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ก็มีประเด็นที่จะมาพูดคุย กับพ่อแม่พี่น้องเกี่ยวกับเรื่องการ ตัดไม้นะครับตัดไม้ที่พะยูงหรือว่าไม้ที่มีชื่อเป็นไม้หวงห้ามนะครับใน บริเวณวัดเนี่ยนะครับเพื่อเอาไปใช้สอยหรือว่าเพื่อเอาไปจำหน่าย ได้หรือบ่ได้แบบใดนะครับตามที่มีกระแสข่าวนะครับ ว่ามีการนั้น ตัดไม้พะยูงในวัดเอาไปขายไปหยังกันนะครับก็มีพี่น้องเพิ่น สงสัยว่ามันทำได้หรือบ่ได้นะครับ <coughs> แบบใดนะครับ <coughs> สำหรับกรณีการ ตัดไม้พะยูงหรือว่าไม้ที่มีชื่อเป็นไม้หวงห้ามในบริเวณวัดเนี่ยนะครับพี่น้อง เฮาจะต้องมาแยกประเด็นนะครับในการพิจารณา2ประเด็นนะครับ ประเด็นที่1นะครับสมมุติว่าที่ดินวัดเนี่ยมันเป็นที่ดินที่ มีเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินอย่างเช่นพวกโฉนดนส.3นะครับเพราะว่าบางวัดนะครับก็จะมีญาติโยมนะครับที่ เพิ่นมีจิตศรัทธานะครับเพิ่นก็อาจจะ ยกที่ดินที่มีโฉนดนส.3ให้วัดนะครับ หรือว่าทางวัดเพิ่นมีเงินนะครับในการ ซื้อที่ดินจังซี่เพิ่นก็ไปซื้อที่ดินพวกโฉนดนส.3มานะครับ เผอิญนะครับว่ามันมีไม้นะครับพะยูงหรือว่าไม้ที่มีชื่อเป็นไม้หวงห้ามมันอยู่ในที่ดินเหล่านั้นนะครับ ไม้เหล่านั้นเขาบ่ถือว่าเป็นไม้หวงห้ามนะครับ ฉะนั้นนะครับเมื่อบ่แม่นไม้หวงห้ามทางวัดมกทายกหรือว่ากรรมการหมู่บ้านหรือว่า ญาติโยมนะครับที่เพิ่นมีจิตศรัทธานะครับเพิ่น ลงความเห็นกันนะครับ ว่าจะตัดไม้พะยูงหรือว่าไม้มีชื่อเป็นไม้หวงห้ามไปใช้ประโยชน์หรือไปขายเนี่ยบ่ต้องขออนุญาตนะครับในทางกฎหมายป่าไม้แล้วบ่มีความผิดหยังนะครับส่วนจะ มีความเหมาะสมหรือบ่เหมาะสมอย่างใดนั่นก็เป็นความเห็นในชุมชนของพ่อแม่พี่น้องนะครับที่จะพิจารณาร่วมกันเอานะครับผมแต่ในทางกฎหมายแล้วนะครับบ่ถือว่าผิดกฎหมายอย่างนะครับส่วนกรณีที่2นะครับถ้าสมมติว่าที่ดินที่ วัดตั้งอยู่หรือเขาไปสร้างนะครับเป็นที่ดินบ่มีเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินอาจจะเป็นที่สาธารณประโยชน์นะครับประเภทพวกป่าช้าที่ทำเลเลี้ยงสัตว์หรือว่าที่ป่าสงวนนะครับหรือว่าที่ดิน ที่ยังบ่ออกเอกสารสิทธิ์หยังเนี่ยนะครับเผอิญมันมีไม้พะยูงหรือว่าไม้ที่มีชื่อเป็นไม้หวงห้ามเนี่ยนะครับ ถ้ามีกรรมการหมู่บ้านหรือว่าทางวัดหรือว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับพากันไปลงมติว่าเฮาไปตัดไม้พะยูงไปขายนะครับเพื่อเอาเงินมาพัฒนาวัดนะครับหรือเอามาเฮ็ดกิจการภายในวัดหรือภายในชุมชนเหล่านี้ บ่สามารถทำได้นะครับพี่น้อง การไปลงมติต่างๆนะครับเพื่อเขาไปตัดไม้ซึ่งกฎหมายบอกว่าถ้ามีชื่อเป็นไม้หวงห้ามนะครับอยู่ในที่ดินยังบ่มีเอกสารสิทธิ์หยังเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าจะต้องไปได้ขออนุญาตตามกฎหมายป่าไม้ก่อนจึงจะทำได้นะครับฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องหรือกรรมการวัดกรรมการหมู่บ้านหรือทาง วัดนะครับจะอ้าง มติต่างๆในชุมชนเพื่อไปตัดไม้พะยูงหรือว่าไปตัด ไม้หวงห้ามออกไป จำหน่ายเพื่อเอาเงินมาใส่สอยในวัดหรือว่าในชุมชนโดยบ่ได้รับอนุญาตนี่ จะมีความผิดนะครับแล้วพ่อแม่พี่น้องหรือว่ากรรมการหมู่บ้านหรือกรรมการวัดหรือ พระในวัดนะครับที่พากันไปลงชื่อนะครับเป็นในมติต่างๆเพื่อเข้าไปดำเนินการทำไม้หวงห้ามเหล่านั้นนะ อาจจะตกเป็นผู้ต้องหาในคดีทำไม้หวงห้ามโดยบ่ได้รับอนุญาตได้ นะครับผมนี่ครับก็เอา ปัญหาที่เกี่ยวกับกฎหมายป่าไม้ที่มันเกิดในชุมชนเฮานะครับมาบอกเล่าสู่กันฟังว่า ข้อกฎหมายเกี่ยวกับไม้หวงห้ามมันมีระบุไว้แบบใดนะครับพี่น้องท่านใดเข้ามาชมคลิปถ้าเห็นว่า เนื้อหาเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับผมก็จะเอา แนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องไม้หวงห้ามหรือว่ากฎหมายป่าไม้มาบอกเล่าสู่กันฟังแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับมื้อนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้สวัสดีครับ